สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมานะคะ EP ที่ 26 แล้วกับเรื่องสุดท้ายของเรากันนะคะ ก็คือเรื่องของ conditional sentence นั่นเองอยู่ที่หน้า 105 ทุกคนเปิดชีทหน้า 105 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เบิร์ดพาไปดูเรื่องของ conditional sentence เนาะ conditional sentence เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยกันก่อนเนาะคำว่า conditional sentence เนี่ยมันก็คือประโยคเงื่อนไขนั่นเองอ่ะประโยคเงื่อนไขนะคะ หลายคนก็บอกอ๋อหนูเคยเรียนประโยคเงื่อนไขเนี่ยคือ if clause ใช่ไหมคะพี่เบิร์ดพูดอีกก็น่าจะถูกนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึง ประโยคเงื่อนไขในภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้มีแค่ if clause นะทุกคน อันนี้จะต้องบอกกล่าวกันไว้ก่อน เพราะว่าหลายคนชอบแบบว่าพอพูดถึงประโยคเงื่อนไขอ่ะ หลายคนก็บอกอ๋อ if clause นั่นเอง ซึ่งความจริงแล้วอ่ะบอกก่อนว่า if clause อ่ะมันเป็นหนึ่งนะคะนั้นในเขาเรียกว่านะเป็น subset ของประโยคเงื่อนไข เหมือนเป็นแค่องค์ประกอบอะเนาะความจริงแล้วประโยคเงื่อนไขเนี่ยที่พี่เบิร์ตจะเอามาสอนกันในเล่มนี้นะคะ ในเนื้อหาสังคายนาเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลยนะคะ ซึ่ง if clause เนี่ยเป็น 1 ใน 5 โอเคป่ะนะคะ if clause เนี่ยเป็น 1 ใน 5 ซึ่งข้อสอบชอบออกนะดังนั้นเนี่ยก็หลายคนก็ไม่ผิดหรอกที่บอกว่าอ๋อ if clause คือประโยคเงื่อนไขก็ใช่ เพราะว่าข้อสอบชอบออกไงแต่มันมีเรื่องอื่นอีกที่ข้อสอบไม่ได้ออกใช่ไหมแต่ว่าในอนาคตก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะออกหรือเปล่า ซึ่งทำไมคะ พี่ก็สอนนะพี่ก็สอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ ตัวแรกเนี่ยก็คือ if clause นั่นเองนะ ตัวแรกก็คือ if clause เรียน if clause เนี่ยเราจะต้องจำให้ได้ ในที่นี้ก็คือเราจะต้องจำโครงสร้างนะคะจำให้ได้จำอะไรล่ะพี่เบิร์ตจำโครงสร้างค่ะทุกคน เราต้องจำโครงสร้างนางให้ได้เด้อ เหมือนจำเรื่อง tense น่ะ ที่เราจำว่า present ขีด verb 1 past ขีด verb 2 future เจอ will บวก verb ไม่ผันเนี่ย เราจำได้แล้วใช่ปะ if clause ก็ต้องจำโครงสร้างให้ได้เหมือนกัน เอาง่ายๆก็คือ ถ้าเราจำไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น ก็คือทำข้อสอบไม่ได้ อ่ะตรงตัวเนาะนะคะจำยังไงอะคะพี่เบิร์ดเวลาเราจำเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องจำโครงสร้างที่พี่เบิร์ดกำลังจะเขียนให้หนูเนี่ยนะคะนะเข้าไปในห้องสอบสังเกตว่าพี่เบิร์ดเอาอยู่มีทั้งหมดอยู่3บรรทัดเนาะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยมีคำว่า will นะคะมีคำว่า would แล้วก็มีคำว่า would ตรงเนี้ยเราต้องท่องจำตามพี่ไปก่อนนะพี่จะพูดว่า if subject แล้วก็ will would would ทำยังไงก็ได้ให้เราจำให้ได้ พี่จะท่องแบบนี้นะ 3 4 if subject will would would if subject will would would อ่ะลองท่องยังไงก็ต้องท่อง พูดก่อนถ้าเราไม่จำทำข้อสอบไม่ได้นะแกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเถอะนะท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would เสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บถามว่าท่องแค่นี้เหรอ ไม่ท่องแค่นี้มันง่ายเกินไปเราต้องเพิ่มยังไงอีกอะคะพี่เบิร์ตเราก็จะต้องท่องค่ะนะคะมีเลขฝั่งซ้ายนะมีเลข1เลข2เลข3ฝั่งขวามีเลข1เลข1เลข3แล้วก็มีคำว่า had แล้วก็มีคำว่า have นะคะ มีคำว่า had แล้วก็มีคำว่า have ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า 1 2 3 ตรงนี้คืออะไร 1 ก็คือ verb 1 2 ก็คือ verb 2 3 ก็คือ verb 3 เห็นปะข้างหลังก็เป็น verb เป็น verb เป็น verb ดังนั้นเวลาเราท่อง ฟังดีๆนะ เราจะท่องแบบนี้ทุกคน 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have 1 2 3 1 1 3 had have ฟังดีๆ พี่เบิร์ตท่องสีดำก่อนเห็นปะดูนะ ท่องว่า if subject will would would if subject will would would แล้ว 1 2 3 1 1 3 had have เห็นปะ1 2 3 1 1 3 had have เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ทุกคนจะต้องท่อง เดี๋ยวเอาย้อนกลับมาก่อน โอ้ เยอะเลยนะคะ ท่องพร้อมกัน if subject will would would เนาะ ท่องพร้อมกันนะ 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have ท่อง 1 2 3 1 1 3 had have เราต้องท่องแบบนี้นะ ทุกคนจะชอบท่องผิดตรงเนี้ยอย่าท่องผิดนะ ไม่ใช่ 1 2 3 นะ อันนี้คือเลข 1 1 3 นะ ตรงเนี้ยเราจะชอบท่อง 1 2 3 1 2 3 ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองท่องพร้อมพี่ใหม่หนึ่งรอบ 3 4 แบบไม่ต้องเกร็งอ่ะ ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มเกร็งแล้วไม่หายใจแล้วนะ หายใจด้วยนะลูก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆท่องยังไงก็ต้องท่องเพราะข้อสอบมันออกนะคะ เราท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would ไป 1 2 3 1 1 3 had have 1 2 3 1 1 3 had have นั่นเอง พอได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจำโครงสร้างได้ มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 โครงสร้างนะคะ โครงสร้างที่ 1 โครงสร้างที่ 2 และโครงสร้างที่ 3 เห็นปะตามเลขเลย โครงสร้างที่ 1 โครงสร้างที่ 2 แล้วก็โครงสร้างที่ 3 คำถามสำคัญ พี่ถามเนาะ พี่เบิร์ตถามทำไมอ่ะจะต้องแบบว่ามี 3 โครงสร้างทำไมต้องมี 3 โครงสร้าง ฮัลโหล มีใครตอบได้บ้าง ฮัลโหล ตอบได้ไหมนะคะ หลายคนก็บอกว่าหนูไม่รู้ พี่ตอบมาเลยได้ไหมนะคะ ก็ได้นะ ก็ตอบก็ได้นะคะ ที่มันมี 3 โครงสร้างอ่ะ เพราะมันแบ่งตามเวลานะคะ เวลามีอะไรบ้าง ไม่ใช่เช้ากลางวันเย็นนะ เวลาที่นี้ก็คืออดีตใช่ป่ะ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตพร้อมกัน อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต แต่ if clause อ่ะ มันคือการแบบสมมุติไง ประโยค if แปลว่าถ้า คำว่า if เนี่ยแปลว่าถ้าจริงป่ะ แบบที่ 1 คืออะไรอะคะ นะคะ แบบที่ 1 ก็คืออาจจะจริงค่ะ อนาคตเนี่ยอาจจะจริง ใช้คำว่าอาจจะจริงเลย แบบที่ 1 พี่เบิร์ดจะเอาเข้าใจง่ายๆก็คืออาจจะจริง 2 ไม่จริงนะคะไม่จริงตอนนี้ นะและอันที่ 3 ก็คือไม่จริงตอนนั้น เราจำแบบนี้ if clause หลักๆก่อนนะจำว่ามีอยู่ 3 แบบนะคะ หลายคนอาจจะเคยเรียนมาเยอะนะว่ามี 4 แบบ 5 แบบ คิดเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้เราต้องเป็นน้ำครึ่งแก้วก่อนนะคะเป็นน้ำครึ่งแก้วก่อน เอา 3 แบบไปก่อนจำก่อนนะ if clause ในที่นี้มีทั้งหมดกี่แบบพร้อมกัน 3 แบบนะ แบ่งตามเวลาใช่ปะอดีต ปัจจุบัน อนาคต แบบแรกก็คืออาจจะจริง 2 ไม่จริงตอนนี้ และ 3 ไม่จริงตอนนั้น พร้อมกันนะ if clause มีทั้งหมดกี่แบบลูก 3 แบบหลักๆก่อน 1 ก็คืออาจจะจริง 2 ไม่จริงตอนนี้ 3 ไม่จริงตอนนั้น ยกตัวอย่างประโยคให้หนูดูนะคะ ยกตัวอย่าง ex ให้หนูดู ยกตัวอย่างเนาะ x นะคะ if subject verb 1 will verb 1 เดี๋ยวเขียนตรงนี้ให้ดูแล้วกัน ใช้ปากกาสีเขียวแล้วกันเนาะ ex นะคะ ex เนาะ เช่น if อย่างเงี้ยค่ะ เอาประโยคง่ายๆเนาะ if you sleep ประโยคนี้ก็แปลว่า เห็นปะถ้าคุณหลับ เห็นปะ if you sleep I will smile ฮู้ถ้าคุณหลับนะ ฉันจะยิ้ม <laughs> เสียวๆไงก็ไม่รู้เนาะ if you sleep I will smile ก็แปลว่าถ้าคุณหลับฉันจะยิ้ม ยิ้มแบบน่ารักอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้ เออ ไม่ใช่ยิ้มมันอื่นเนาะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าถ้านะคะ ก็จะแปลว่าถ้าเลยนะ ถ้าเจออาจจะจริงอ่ะจะแปลว่าถ้า นะ แบบที่สองไม่จริงตอนนี้ยกตัวอย่างประโยคให้หนูดู เช่น if you นะคะ slept นะคะ I นะคะ would นะ smile ทุกคนดูนะ ประโยคนี้หลายคนก็ชอบแปลเร็วก็จะแปลว่า ถ้าคุณหลับนะ ฉันจะยิ้ม ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย เราแปลแบบนี้ไม่ได้นะ เราต้องเอาคำว่าตอนนี้มาด้วย เวลาแปลมันต้องแปลว่าถ้าตอนนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นประโยค if you sleep I would smile ถ้าจะแปลให้มันถูกต้องจริงๆ ต้องพูดว่า if you sleep ใช่ป่ะก็แปลว่าถ้าตอนนี้คุณหลับนะ ฉันก็จะยิ้มแหละ แต่ประเด็นก็คือ คุณไม่ได้หลับตอนนี้ไง เข้าใจใช่ไหมนะ ตอนนี้คือมันไม่จริงเพราะคุณไม่ได้หลับ ต้องมีคำว่าตอนนี้ด้วยเห็นไหมต้องเก็บคำว่าตอนนี้ นะคะ ต่อมานะ ไม่จริงตอนนั้นแบบที่ 3 ยกตัวอย่างเช่นพูดว่า if you ดูนะคะ had slept เห็นปะ I would นะคะ have smile แล้วเติม ed เข้าไปแบบเนี้ย เวลาแปลก็ต้องแปลว่า ถ้าตอนนั้นค่ะทุกคน ถ้า ตอนนั้น ดังนั้นสรุปแล้วเนี่ยนะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า ถ้าตอนนั้นคุณหลับนะ ฉันก็ยิ้มไปแล้ว ประเด็นก็คือตอนนั้นอ่ะไม่ได้หลับ เห็นปะตอนนั้นอ่ะมันไม่จริง ตอนนั้นไม่หลับ แล้วก็ไม่ได้ยิ้มด้วย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ปุ๊บวัดความเข้าใจแบบนี้จะต้องเพิ่มเติมมากขึ้น ฟังดีๆนะ พี่จะเพิ่มเติมมากขึ้น เพิ่มเติมยังไงอะคะพี่เบิร์ตทุกคนดูนี่ ประโยคนี้ปราบเซียนเลย จะรู้ว่าเราเข้าใจหรือเปล่า if I นะคะ were you นะคะแล้วพูดว่า I would love him ประโยคนี้แปลว่าอะไร If I were you I would love him ทุกคนตอบดีๆนะ หลายคนอาจจะแปลว่า ถ้าฉันเป็นคุณฉันจะรักเขา ฮัลโหล ถ้าใครตอบว่าถ้าฉันเป็นคุณนะฉันจะรักเขาผิดนะคะ ถือว่าผิดนะ จริงเหรอ จริง เพราะว่า were ตรงนี้ were ตรงนี้เห็นไหมคะ สีมันแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่ เป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ เห็น were ปะดีขึ้น were ตรงเนี้ยเป็น verb ช่องที่2 เห็นปะมันต้องแปลว่าตอนนี้ด้วย ดังนั้นถ้าพูดคำว่า if I were you เนี่ยต้องแปลว่า ถ้าตอนนี้เก็บคำว่าตอนนี้มาด้วย ถ้าตอนนี้ฉันเป็นคุณ ฉันก็จะรักเขา แต่มันไม่จริงไง เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้ประเด็นที่มันแบบว่าจะยากๆก็คือเราต้องแปลให้มันถูก แบบที่1แปลว่าถ้า แบบที่2แปลว่าถ้าตอนนี้นะคะ แบบที่3แปลว่าถ้าตอนนั้นนะ มันก็ต้องจำอยู่2อย่าง ก็คือ1จำโครงสร้างจริงป่ะ2จำความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพิจารณาใน if clause ก็คือ1เลยจำโครงสร้างให้ได้ เนาะ และแบบที่2ก็คือจำนะคะจำความหมายให้ถูกต้อง ถ้าเป็น if clause แบบที่1ดูนะ แปลว่าถ้า if clause แบบที่2เห็นไหมคะ แบบที่2นี้เนาะนะคะแปลว่าถ้าตอนนี้เห็นปะ if clause แบบที่3 had verb 3ก็ต้องแปลว่าถ้าตอนนั้น อันนี้คือ keyword สำคัญของเรื่อง if clause นั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นเรามาท่องจำพร้อมกันก่อน if clause ท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have ไป 1 2 3 1 1 3 had have นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนาะก็สรุปเห็นปะพี่เบิร์ดเพิ่มเติมให้ทำไม่เขียนตรงนี้ if clause มีอยู่3แบบ อาจจะจริงไม่จริงตอนนี้แล้วก็ไม่จริงตอนนั้น อย่างที่เบิร์ดบอกตะเกียนะคะ อาจจะจริงอ่ะเขาเรียกว่า future บอกอนาคต future possible ไม่จริงตอนนี้เขาเรียกว่า present unreal นะ แล้วก็ไม่จริงตอนนั้นเขาเรียกว่า past unreal นั่นเอง สรุปพร้อมกัน1รอบ future possible โครงสร้างคืออะไรนะคะ โครงสร้างก็คือ if subject verb 1 สังเกตเนาะอาจจริงนะ verb 1 แล้วก็ไป will เนาะ verb 1 เวลาแปลให้เราแปลว่าถ้า แบบนี้เห็นไหมต่อมานะคะ ถ้าเป็น present unreal if subject verb 2 เป็นแบบที่ 2 เห็นปะตามหลังด้วย would verb 1 อันนี้เวลาแปลแปลว่าถ้าตอนนี้มีคำว่าตอนนี้ติดมาด้วยเด้อนะคะ และถ้าเป็น past unreal ก็จะเป็น if นะคะ subject had verb 3 เลข 3 เป็นแบบที่ 3 ตามด้วย would have เนาะแล้วก็ verb 3 นั่นเอง เวลาแปล แปลว่าถ้าตอนนั้น เนาะเพราะฉะนั้นเราเอาแบบนี้ก่อน if clause มีทั้งหมดกี่แบบพร้อมกันลูกนะคะ3แบบมีกี่แบบทุกคน3แบบนะท่องโครงสร้าง1รอบ3 4 if subject will would would if subject will would would เอ้า1 2 3 1 1 3 had have ท่อง1 2 3 1 1 3 had have นะคะแบบที่1นะอาจจะจริงแบบที่2ไม่จริงตอนนี้แบบที่3ไม่จริงตอนนั้นนะอย่าลืมเนาะต้องจำโครงสร้างให้ได้แล้วก็ต้องจำความเลยลูกความหมายนะคะแบบนี้นี่เองห้ามพลาดเด้อห้ามพลาดเด้อข้อสอบออกทุกปีเลยทั้ง GAT แล้วก็9สามัญนะคะทีนี้ปุ๊บพอเราได้ if clause เรียบร้อยได้โครงสร้างกับได้ความหมายปุ๊บเนี่ยนะ if clause ถือว่าเป็น1ใน5ตัวจริงปะใน5ตัวตัวแรกก็คือ if clause เนาะ if clause ผ่านเห็นไหมนะคะต่อมาตัวที่2นะคะเกี่ยวข้องกับ if clause เลยก็คือ unless ค่ะทุกคน unless unless เนี่ยก็คือ if clause นั่นแหละนะคะ unless ก็คือ if clause แต่เป็นรูปปฏิเสธมันคือ if นะคะนะจุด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 ประธานเนาะตามด้วยไม่คำว่า don't ก็ตามด้วยคำว่า doesn't เนี่ยแหละค่ะ unless เนี่ยสังเกตเนาะนะคะไม่ don't ก็ doesn't นะไม่ก็เป็นคำว่า didn't ถ้าเป็นในอดีตอ่ะอาจจะได้ด้วยก็ได้นะประมาณนี้นะคะยังไงเดี๋ยวทำให้ดูทุกคนดูนะเนี่ย unless it rain ถ้าเราแปลนะคะก็จะแปลว่าถ้าฝนไม่ตกจริงปะเวลาที่คืนประโยคมันก็จะกลายเป็น if นะคะ it doesn't นะคะ rain ประธานมาเดี่ยว verb เสี่ยวเติม s ไง unless it rain เท่ากับ if it doesn't rain นะคะเนี่ย I will go home early แบบนี้เห็นปะอีกประโยคนึง unless you tell us ก็จะเป็น if you don't ทำไมคะ tell us who did it <coughs> ถ้าคุณไม่บอกนะว่าใครเป็นคนทำมันอะ we will not forgive you ขอเขียนแค่นี้นะคะเราไปลอกกันเองตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นเสร็จตรงนี้เรียบร้อยเนี่ยเจอ unless unless ก็คือ if clause นั่นแหละนะจะเป็น don't หรือ doesn't เนี่ยก็ดูเอาว่าประธานเป็นแบบไหนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะคะหน้านี้ได้อะไรบ้างหน้านี้ได้ไป2ตัวก็คือ if clause แล้วก็ un อะไรคะ unless ท่องพร้อมกันนะ if clause จำโครงสร้างให้ได้ก่อน3 4 if subject will would would if subject will would would ป้าย1 2 3 1 1 3 had have ท่อง1 2 3 1 1 3 had have นะคะเสร็จตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะเพื่อไม่เป็นการหนักเกินไปจะขอพาไปทำข้อสอบก่อนนะคะพาไปทำข้อสอบก่อนนะเปิดชีตมานะคะที่หน้า108ทุกคนค่ะหน้า108นะคะแต่ว่าทำตรง exercise ข้างล่างตรงนี้เห็นนะ exercise ดู exercise นะคะ เป็นเรื่อง if clause ทั้งนั้นเลย เพราะว่ามีคำว่า if จริงป่ะ ก่อนทำข้อสอบเอาโครงสร้างขึ้นมาก่อน อย่าเปิดกลับไปหน้านั้น ขอร้อง ขอร้อง เราท่องพร้อมกันหนึ่งรอบสามสี่ if เลยนะ if subject ถูกต้องปะเข้าห้องสอบก็ต้องเป็นอย่างนี้ if subject ตามด้วยอะไรคะ will เลยลูก will would would ท่องเลย if subject will would would if subject will would would แล้วท่อง 1 2 3 1 1 3 had have ท่อง 1 2 3 1 1 3 had แล้วก็เป็นคำว่าอะไรคะ have นั่นเอง ตรงนี้ก็เป็น verb เห็นปะคราวนี้ท่องอีกหนึ่งรอบ อย่าเพิ่งเบื่อนะ ยังไงก็ต้องท่องนะ ถ้าเราไม่ท่องทำข้อสอบไม่ได้เด้อนะคะ ท่อง if subject will would would if subject will would would อ้าว1 2 3 1 1 3 had have คราวนี้ท่องเพิ่มอีกนิดหนึ่ง ท่องว่าได้หน้า ลืมหลังนะคะ ได้หลัง ลืมหน้า อ่ะ ท่องพร้อมกันสามสี่ if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have เอ้า1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้า ได้หน้าลืมหลัง ได้หลัง ลืมหน้า หลายคนก็ทำไมต้องท่องว่าได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าด้วยอะคะพี่เบิร์ตทำข้อสอบไง ทุกคนดูนะ เราจะเอาโครงสร้างไปจับ เนี่ยคือ if เห็นปะ if subject เห็นปะ want ทุกคนสังเกต want เป็น verb ช่องที่หนึ่งเจอ verb หนึ่งต้องอึ้งแป๊บ ประธานมาเดี่ยว verb เดี่ยวเติม s เห็นปะแสดงว่าทุกคนดูนะ ได้หน้า อันนี้เห็นปะได้ข้างหน้า แสดงว่าก็ต้องลืมข้างอะไรคะ ข้างหลัง เห็นปะได้เหลืองลืมแดงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ if subject verb หนึ่งข้างหลังต้องเป็น will ตามด้วย verb หนึ่งความจริงคือ verb ไม่ผันแหละ ตัดหนึ่งตัดสามเหลือสองกับสี่แล้วตอบข้อสี่เลย เนี่ยเห็นไหมแบบนี้เลยนะคะ ตอบข้อสี่เลย เห็นไหมข้อสอบอีกหนึ่งข้อก็ได้วัดกันนะคะ วัดความรู้ดูเนาะนะ อันนี้เป็น will be โหชัดเจนเห็นปะถ้าได้ will be มาทุกคนค่ะ ชัดเจนเนาะอ่ะเดี๋ยวลบตรงนี้ปุ๊บปุ๊บได้ will be มาได้เหลืองเห็นไหมเห็นเหลืองเหลืองไหมเห็นเหลืองเหลืองไหมเหลืองเหลืองเนาะได้เหลืองลืมนะคะ ลืมแดงเห็นปะแต่เขาให้ if กับ subject มาครบ ตรงนี้ต้องเป็น verb ช่องที่เท่าไหร่ verb หนึ่งตัด had ตัด were นะ have been ไม่ใช่ตอบข้อ 3 ค่ะ don't have เจอ did เป็น past เจอ do does do does ไงเป็น present เห็นไหมข้อสอบก็เป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นต้องท่อง นะท่องหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวทำข้อสอบเอง 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have เอ้า1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้าได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้านั่นเอง โอเค เสร็จตรงนี้เรียบร้อย พี่เบิร์ดให้เราทำข้อ 3 นะคะ ถึงข้อ 10 นะ หน้า 109 กด pause ไว้ก่อน กดของพี่ pause ไว้ก่อน แล้วทำข้อสอบนะคะ กด pause ไว้ก่อน แล้วทำข้อสอบ ลุยเลยจ้า โอเค <coughs> ทุกคนน่าจะเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะเฉลยนะคะ เดี๋ยวจะเฉลย โอเคนะ เดี๋ยวจะเฉลยนะ เฉลยข้อ 3 กันก่อนนะคะ ข้อ 3 ทุกคนดูเนาะนะคะ ข้อ 3 ตรงเนี้ย if ใช่ปะ subject had แล้วก็เป็น verb ช่องที่ 3 เนาะใช่ไหมข้างหลังต้องเป็น would have verb 3 แน่นอนเลยนะคะ ตัดข้อ 1 ตัดข้อ 3 เหลือ 2 กับ 4 ข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 ค่ะ หลายคนมีประเด็น พี่เบิร์ดจริงเหรอ ใช่เหรอ คือหนูก็ท่องนะ มันต้องเป็น would have verb 3 ไม่ใช่เหรอ เกือบถูกค่ะ แต่ทุกคนเอาปากกาแดงค่ะ วงกลมคำว่า now และดอกจันค่ะ ดอกจันค่ะ หลายคนบอกดอกจันทำไมอะคะพี่ มันเป็น if clause แบบผสมค่ะ ทุกคนค่ะ มันผสม if clause แบบที่ 2 กับแบบที่ 3 เข้าด้วยกันนะ มันผสมอย่างนี้ค่ะลูก ทุกคนดูนะ มันผสมแบบนี้ค่ะ เห็นตรงเหลืองๆเนาะ อันนี้คือตอนนั้น อันนี้คือตอนนี้ค่ะ อันนี้คือตอนนั้นถูกต้องปะแบบที่ 3 คือตอนนั้นถูกต้องไหมตอนนั้น ไม่จริงตอนนั้น แบบที่ 2 ก็คือตอนไหนคะ ตอนนี้ เวลามันต่างกันอ่ะ มันมีคำว่า now ใช่ปะอันนี้ก็จะแปลว่าต้องแปลเนาะ ถ้าตอนนั้นเนี่ยคุณกินยานะ คุณเข้ารับการรักษานะคะ ตอนเนี้ย now เนี่ย ตอนเนี้ยคุณดีขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบผสมค่ะ มันเป็นแบบผสมค่ะ ข้อ 3 เราดอกจันดอกจันไว้เลย มันเหมือนเรื่อง tense เพราะอะไรคะ เวลาเปลี่ยนคำว่า now เห็นปะเวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยน เวลาเปลี่ยน verb เปลี่ยน แต่มันเปลี่ยนในรูปของ if clause อ่ะ ข้อ 3 ก็ต้องระวังไว้นะคะ แบบนี้ หลายคนบอกหูมันแกงเนาะ เออ มันแกงนะคะ นะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ตอบข้อ 2 ข้อ 4 ตอบอะไรนะคะ ข้อ 4 ก็ไม่ยาก ข้อนี้ก็คือ would be นะคะ ทุกคนสังเกตเนาะ would อยู่ตรงนี้เนาะนะคะ ต้องเป็น verb 2 ตอบข้อ 2 ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 if subject verb 1 subject verb 1 นะ ก็จะเป็น verb 1 เนาะนะคะ if subject verb 1 คู่กับ will verb 1 ตอบข้อ 1 นั่นเอง ถูกปะนะ ข้อ 5 ค่ะทุกคนนะคะ if subject verb 1 will verb 1 ตอบข้อ 2 เหมือนกันเลย ข้อ 7 ตอบข้อ 1 ถ้าคุณไม่บอกนะ I will punish you will เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 1 นะ verb 1 ข้อ 8 ค่ะ ข้อ 9 ทุกคนดอกจันข้อ 8 ข้อ 9 ค่ะ ข้อ 8 ข้อ 9 เหมือนข้อ 3 เลย เห็นคำว่า now ป่ะ ข้อ 8 ก็เลยต้องตอบ has stolen ค่ะ ถ้าตอนนั้นคุณขโมยเงินฉันนะ ตอนนี้คุณอยู่ในคุกแล้ว เห็นไหมลูกนะคะ ข้อ 9 คนละเวลา today กับ yesterday ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ ข้อนี้ตอบ will be ค่ะ เอ้ย โทษค่ะ ตอบ would be ค่ะ ขออภัยตอบ would be now กับ today เห็นปะ เวลาเดียวกัน เดียวกัน แบบนี้เลยนะคะ ข้อ 9 ตอบข้อ 4 นะ แล้วก็ข้อ 10 ข้อนี้เขาหลอกเรานิดนึงนะคะ if it นะ if it is dark you dot dot able to see your way ถ้ามันมืด เอาง่ายๆ ถ้ามันมืดมองเห็นไหมไม่เห็นเนาะนะคะ ตอบข้อ 2 won't be มาจากคำว่า will not be นั่นเอง แบบเนี้ยโอเคนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง if clause นะคะ พี่เบิร์ดพาทำ10 ข้อเนาะให้เราทำ10 ข้อเนาะ การบ้านทำข้อ 11 ถึงข้อ 20 มานะคะ ให้เราไปทำข้อ 11 เนาะจนถึงข้อ 20 มานะคะ เทปหน้าจะทำการเฉลยพร้อมกับจะขึ้นเรื่อง if clause แบบใหม่ให้ แต่ว่าวันนี้ก่อนที่เราจะเลิกกันนะ เราได้เรื่อง if clause กับ unless ไป 2 ตัว เรามาท่องพร้อมกันก่อนหน้า 105 สิ่งที่ต้องจำก็คือ 1จำโครงสร้างและ 2จำความหมาย ท่องพร้อมกัน 3 4 if subject will would would if subject will would would 1 2 3 1 1 3 had have ท่อง 1 2 3 1 1 3 had have ได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้าได้หน้าลืมหลังได้หลัง ลืมหน้าเห็นปะนะคะ if clause เท่ากับอะไรคะนะอ่ะ unless เท่ากับอะไรนะคะ unless เท่ากับ if not ขออภัยนะ unless เท่ากับอะไรคะ if not วันนี้เราได้ไป 2 ตัวนะ ก็คือ if clause กับ unless เทปหน้าๆนะคะ เทปหน้าก็จะมีอีก 3 ตัวที่จะต้องพามาแตกกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เอาแค่ 2 ตัวนี้ก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการหนักเกินไป อย่าลืมไปทำการบ้านเมื่อกี้เนาะ ต่อจากเมื่อกี้ข้อ 11 ถึงข้อ 20 แล้วคราวหน้าเราจะมาสรุป if clause ให้หนูกันนะสำหรับวันนี้นะคะ สมควรแก่เวลาเพื่อไม่ให้เป็นการหนักเกินไป พี่ก็ลาไปแล้วนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ติดตามกันเทปหน้านะ บ๊ายบาย